สวัสดีครับอยู่ที่ช่องแล้วแต่ปุ๊ครับผมมื้อนี้ก็เป็นวันหยุดครับมื้อนี้ก็เลยสิพากันมาเฮ็ดหม้องวางกระถางต้นไม้นะครับพอดีต้นไม้กำลังแบ่งออกหลายครับก็เลยสิหาหม้องวางโดยที่เราไปซื้อไม้นะครับไม้จ๊อยครับไม้จ๊อยเขาเอิ้นว่าไม้จ๊อยครับอ่าตัวละสามสิบหกบาทครับผมขนาดสองเมตรห้าสิบนี่เรากำลังเลื่อยครับสิประกอบเป็นหม้องวางต้นไม้เอาไว้หม้องนี้แล้วเราสิมาจัดมุมหม้องนี้ครับผมเดี๋ยวมาเบิ่งว่ามันสิเป็นจั่งใดครับตอนนี้อาจสิรกๆจักหน่อยครับเฮ็ดเสร็จแล้วอาจสิรกมากขึ้นหลังจากที่ขั้นตอนการตัดตามส่วนประกอบแล้วนะครับขั้นตอนนี้ก็สิเป็นการประกอบครับเริ่มตอกใส่กันเป็นรูปเป็นร่างขึ้นมาครับผมมาติดตามตอนมันเสร็จนะครับเป็นจั่งใดนี่นะครับขั้นประกอบกันแล้วก็สิประมาณนี้อันนี้บ่ทันได้แล้วเดะครับเนี่ยมันสิเฮ็ดเป็นสองชั้นนะครับสองชั้นแบบนี้นะครับแล้วก็วางกระถางครับผมอ่าเราสิเฮ็ดทั้งหมดสองสองตัวครับเฮ็ดสองตัวแล้วเราสิมาเบิ่งว่าต้นทุนมันเท่าใดนะครับ
เอาครับ
ตอนนี้ก็เอามาวางไว้แล้วครับผมกับกระถางต้นไม้นะครับเดี๋ยวต่อไป
รับประกันหลังการขาย
นี่ครับเฮ็ดสองฝั่งครับผมเออจัดพื้นที่ในการวางกระถางต้นไม้ครับเดี๋ยวต่อไปสิเอาผ้าสแลนกางครับเพราะว่ามันแดดครับตอนนี้เรากำลังกางผ้าสแลนครับผม
เสาลมมันงง <laughs> ตกเรื่อง
ปีนเสาครับขึ้นไปกางผ้าสแลนครับกับบรรยากาศนี่ครับตกก็บ่เจ็บครับบ่เป็นหยัง
ตาม
ครับถือว่าชุ่มชื้นครับบรรยากาศเฮ็ดตั้งแต่บ่ายจนว่าแลงครับ
มาเลยครับมาแรงสิ
ใกล้เสร็จแล้วครับผมหลังจากที่เราเฮ็ดเรียบร้อยแล้วนะครับก็เฮ็ดแบบง่ายๆนะครับผมอ่าเราก็เอาต้นไม้ที่เรามีนะครับมาวางนะครับอ่ารีวิวชั้นนะครับเป็นชั้นไม้ง่ายๆครับผมอ่าใช้ไม้จ๊อยครับเฮ็ดเราก็มาวางง่ายๆครับสำหรับหลายท่านอาจสิมองว่ามันถูกน้ำไม้สิบ่เปื่อยบ่หยังอันนี้ก็แล้วแต่ครับเพราะว่าเราบ่ได้ซีเรียสขนาดนั้นครับผมเราเอาความสะดวกครับผมเฮ็ดสองอันครับเดี๋ยวไปเบิ่งอีกฝั่งหนึ่งครับฝั่งหนึ่งสิอยู่ทางพี้ครับอ่าครับอืมนี่ครับง่ายๆเราเฮ็ดง่ายๆจั่งซี้ครับนี่ครับเป็นขาขึ้นมาอันนี้เฮ็ดเสริมชั้นข้างล่างหม้องนี้ครับอ่าให้มันมีพอดีว่าต้นไม้หลายครับ นะครับเบิ่งมุมนี้ครับ อ่านี่ก็เฮ็ดให้มันมีชั้นน้อยๆอยู่ข้างล่างนำครับ นี่ครับ ก็ต้นไม้ก็เพิ่งเพาะนะครับเพาะไว้อยู่หม้องไอ้โรงเพาะชั่วคราวนะครับก็เลยเก็บออกมาครับ เพราะว่าสิเอาโรงเพาะชั่วคราวออก นะครับก็เป็นต้นไม้บ้านๆเรานี่แหละครับบ่ได้มีอิหยังมากมาย ครับผม อ่าเพาะไว้ครับเพราะว่ามักต้นไม้ ครับผม ก็ถือว่าเป็นการรีวิวนะครับชั้นเฮ็ดอ่าชั้นวางต้นไม้กระถางต้นไม้ง่ายๆนะครับสำหรับ อ่าหลายท่านอาจสิเอาไปเฮ็ดตามนะครับอ่าก็เป็นวิธีง่ายๆ นะครับบ่ต้องซื้อให้มันแพงครับผมต้นทุนต้นทุนนะครับก็ซื้อมานะครับไม้ อ่าทั้งหมดสี่สิบนะครับมันเป็นมัดมัดละมัดละสิบ นะครับ ก็มัดละสามร้อยหกสิบบาทนะครับก็ใส่หมดเลยครับก็ประมาณ พันสี่ร้อย ครับ พันสี่ร้อย กับค่าตะปูก็เป็น พันห้าร้อย ครับบ่รวมค่าแรงค่าหยังครับเพราะว่าเฮ็ดเอง นะครับ สำหรับมื้อนี้ก็ขอรีวิวนะครับวิธีการเฮ็ดชั้นไม้นะครับสำหรับวางกระถางต้นไม้เพียงเท่านี้นะครับอย่าลืมกดติดตามกด Subscribe นะครับกดไลค์ให้ ช่องแล้วแต่ปุ๊นี้นะครับสำหรับมื้อนี้สวัสดีครับ